แมว นักล่าธรรมชาติของหนู แต่ถ้าแมวอยู่แล้วทำไมยังเห็นหนูเดินเพ่นพ่านในบ้านล่ะ
หนูไม่ได้โง่ มันรู้เวลาที่แมวหลับ รู้มุมอับที่แมวมองไม่เห็น และมันก็หลบเก่งสุด
แมวบ้านส่วนใหญ่กินอิ่มนอนอุ่น ไม่ได้ตามล่าเหมือนแมวจร แมวเลยกลายเป็นคนดูมากกว่านักล่า
หนูไม่ได้มาเพราะอยากเจอแมว แต่มาเพราะของกินที่เราทิ้งไว้
หนูยุคใหม่มีไหวพริบ มันฟังเสียง ดูความเคลื่อนไหว และหาทางหนีทีไล่ได้ตลอดเวลา
ของกินที่ไม่ปิดให้มิด คือคำเชิญชวนให้หนูเข้ามาปาร์ตี้ในบ้านโดยตรง
แมวอาจมองไม่เห็น แต่หนูได้กลิ่น แม้แค่ข้าวเม็ดเดียว มันก็หาเจอ
มันไม่เดินกลางบ้าน แต่มันแอบตามขอบ ตามมุม ตามซอก จนเรามองไม่เห็น
แมวยังมีประโยชน์ แต่แค่ตัวเดียวคงสู้ความฉลาดของหนูไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่ช่วยมัน
จะให้แมวทำหน้าที่ตัวเดียวไม่ได้หรอก ถ้าอยากไร้หนู เริ่มจากเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเปลี่ยนบ้านให้ปลอดหนูไปด้วยกัน
ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ